ยากะทิตีนไก่ แล้วก็ลูกชิ้นด้วย
อยากอายกินเลยทีนี้ ได้เลยค่ะ ย่านมาพ่อตอนย่านมาพ่อตอนสด
แซ่บสุดยอด นี่ของแท้นี่เป็นไง
อุ้ยถือปากอยู่
มาจากคนหมื่นนักเรียน สิบคนเหรอ
สองมสอง
กัน เป็นไงจ้ะ
ได้ไหมครับได้
แซ่บ เอาลูกอ่ะ หมากระเสียบ ปลูกต้นไม้แล้วก็มี อาหารมาให้กินพี่น้อง
น้ำเปล่านี่เขากินน้ำเปล่านี่
นี่เป็น
เอาลงนี่เลย
ข้าวปุ้น ขนมจีน ขนมจีนน้ำยา ยากะทิ
กันนะมันได้หลายมันได้
เวลา
พ่อเป็นแล้วพ่อบ่
เอาแล้วจ้าเอาแล้ว
พ่อมันเห็ดอย่างคนเลยแต่
ใครเห็ดให้
เขียว หน่อย
บอจ้าเอาแล้ว
แม่บ่บุ
โทษที
จ้า
ขนมจีนแล้วก็
แยกเปิดอันนี้เลยก็ได้ให้เขาเจ้า
ครัว
อันนี้มันมีถ้วยพลาสติกอยู่
หัวพลาสติกก็นี่สิ
พี่ชาเทน้ำลงถังอีกนะเด้อ
เปียดบ่ แล่นบักจันเลย
คุณครับอันนั้นมันเอ็มขันมาตัวกันกับสองคนต่อถ้วยเด้อ กินน้ำกัน
กินบ่เบิดดอกมันหลายย่านแต่บ่เบิดมันหลาย
กันไม่อยากให้อยากมันเอ็มกะเอาเหล่ามาพา
ถ้วย
นี่ถ้วยพลาสติกมา
เอาล่องตักเบิ่งกันนะแม่ยุ้ย
ล่องตัก
จ้ะทดสอบจักถ้วยกัน
ครับถ้วย
เดี๋ยว อาจารย์แม่เดี๋ยวสิตัว ว่าไง มาซ้ำใดซ้ำนั่นบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพวกลูกจับให้ก็ได้
บ่ บ่ลูก อาจารย์แม่เพิ่นว่าจับ อันนั้นเพิ่นแม่ยุ่ย
เอาให้เจ้าละขอไปบ้านกิน เดี๋ยวให้เพิ่นจัดก็ได้ให้เพิ่นให้เพิ่นจัดก็ได้
ให้ก็ได้
เอาน้ำ
อ่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เกิดขึ้นทันทีเนาะ
เดี๋ยวเด้อค่ะแม่เดี๋ยวเด้อ
อ่าเข้าแถวเรียบร้อย
ซ่อนอยู่นี่เด้อค่ะซ่อนซ่อน
เอาไปซ้อนมาแล้วซ้อน
เข้าแถว
จับไปดอกแม่
นี่หนึ่งครับซ้อนครับ
อันนี้เลยค่ะแม่ เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
คือเอาหน่อยแต่แม่ยุ้ย ซ่อนเนาะแม่แม่ยุ้ยคือบ่เอาซ่อน
จับเอาซ่อนเด้อ
แม่แม่
กินน้ำยา
ไปทางพี่เด้อ
น้ำยากะทิตีนไก่ แล้วก็ลูกชิ้นด้วย
พี่เด้อค่ะพี่เด้อ
เอา
แม่
บ่เป็นหยัง ผู้ใส่ผู้ใส่เพิ่นก็ใส่บ่ทันคือกัน
เอาซ่อนค่ะแม่ซ่อน
นี่น้ำอีกเหลืออีกก็ได้
มาสิเอามีบัตร
เอานี่แม่เอานี่แม่ ซ่อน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  ซ่อนค่ะซ่อนซ่อน
คนสวยคนสวย
มาค่ะมามามา
สวยสวยเจอกันแล้ว อันนี้สาวคนสวย
เพิ่นได้นะคะ
แม่แม่อ่ะค่ะซ่อนซ่อนซ่อนเอามานี่ก็ได้แอะอุ้ย เอาซ่อน
เอามาแถวนี้ก็ได้เด้อค่ะแถวนี้ก็ได้ แม่ค่ะ
เย่
เอาเดี๋ยวพี่ ว้าว นี่เลยค่ะเอานี่เลยนี่แอบพี่มันน่ะ
เอาซ่อนมาเจ้เอาซ่อนแม่
อันนี้ค่ะนี่
บ่บ่บ่ไหล
ซ่อนเด้อค่ะนี่ซ่อน
ซ่อนเดี๋ยว
ซ่อนซ่อนซ่อน โอ้ยเจ้าได้ซื้อซ่อนมานั้นโอ้ยรู้แต่ว่า
บอส บอสตี เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้เกี้ยงข้างกันหน่อยเนี่ยเอาก่อนมาให้เขาทั้ง
ขอ
ของแซ่บๆจ้าของแซ่บ
สองถ้วยมายืนเยี่ยงกันเอากินหลายกินหลายเดี๋ยวไปซื้อมาอีกเด้อ แซ่บๆจ้า
ขอบคุณมากมากคุณบอกว่าตักตั้งทีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะใจเย็น
ขนาดแม่หิวแม่ยังไม่ได้กิน
โอ้อดเอาละเสียสละเนาะ
เลยค่ะ
ข
ขอซื้อหลายๆว่าสั่นเอาเท้าเท้าเท้า เนี่ยเอาใจเพิ่น
เขาแถวเงินสิเร็วก้อนมูกันเขาแถวก็พูด
คือบ่เอาขอบคุณ บ่มัก
กินแล้วมันอืดท้องมันมันบ่ย่อย
เป็นมันเป็นของหมักของดองเนาะ
แม่น
แซ่บบ่
แซ่บ
เย็นไปแล้ว
มันเบิดไปแล้ว
กินครับยังไงเพิ่นเบิ่งนี่มันคือยังบักไอ้ บักเอียงกับบักบ้านแกะบักไปนี่อีกนี่
ปลูกต้นไม้แล้วกัน
อยากอายกินเลยทีนี้
บ่แม่นเด้คันคันเห็นกล้องนี่แฮ่งกินแซ่บเด้ มันสิแซ่บกว่าธรรมดา
ให้รูปนิ่งนะ มันต้องยกกระเป๋าตาเหลือก มันบ่สวยมันบ่พ่อเขาเจ้าไทยแต่คันคันเฮาไล่สดบ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ่คันไล่สดบ่เป็นหยังมีแต่สวยงาม แต่ว่าคันถ่ายภาพนิ่ง
เพิ่นย่านเสียบุคลิกพี่น้องเพิ่นว่ากันทาย
นั่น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 
เสียบุคลิก
แม่ว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
ย่านกล้อง ย่านถ่ายรูปออกมาแล้วมันบ่สวย แต่ว่าทางแซ่บแซ่บอยู่ แม่นจ้ะ
ท่านพท่านพลสพันไปอยู่ไสนั่น
เอาหาเบิ่งเด้อค่ะ
คือใส่น้ำหน่อยเถอะบ่มักน้ำบ่
ชอบน้ำหลาย
ชอบน้ำหลายๆต้องใส่เยอะๆใส่จุก
ทุกอย่าง
อร่อยดีค่ะ
ๆขนมไก่จุกๆเอากินแล้วมันไก่จะค่ำ
โอ้ยบ่ดอก
โอ้ยมีแต่ผู้ย่านกล้อง เป็นหยังคือย่านเนาะอย่าย่านแม่นหรอกกล้องเนาะ
หันหลังใส่ดิค่ะ ย่านมาพ่อตอน ย่านมาพ่อตอนสด
ทางอสมทางผุนเพิ่นว่า อันคันคันทายคณะที่กินนี่ย่านมันบ่งามบ่ซั่นย่านภาพออกมาบ่สวยบ่ซั่น บ่ต้องเป็นห่วงดอกเด้อบ่ต้องห่วง สวย สวยคือเก่า
แซ่บๆจ้า
แซ่บ
บักฮวงเขาอยู่ใส่เฮ้อ บักฮวงเขาอยู่ใส่
เป็นไดรสชาติเป็นได
สวยไหม
เอาลองเบิ่งกันนะจะค้ำกันนะ สุดยอด
แซ่บค่ะแซ่บ
ตาบรรยากาศนี่ บรรยากาศ ธรรมชาติ
ฝีมือดีอยู่
กินแบบธรรมชาติ
กับซ่อม ยกแห้งกับบ่ได้ มันมีหมูโอ้ย
ทำไม ว่าเมียปากเมียบ่ ถุงมีนี่หลังรถ
ไปจิกเอาต้นไม้ต้นหยังของเพิ่นล่ะนี่
ต้นจานนะครับนี่
ต้นจานจะไปใส่
ต้นจาน ต้นจานประหารใจจะเอาไปปลูกไว้บ้าน
โอ้จิกเอาเลยนี่
เอาอัน
ต้นใหญ่ต้นใหญ่กว่านี้มันสีงามใบใหญ่ไว้กว่านี้
มัน มันได้จะไหนอยู่มันนั่นอยู่อยู่ดินเลยบ่
มันก็เหียลงมันก็
โอ
มัน้เกิดธรรมชาติ
แม่นเต็มอยู่มีแต่สิจกเตรียมมีแต่บอกหมู่ไปเอา ไปเอาเลยไปเอาเลย
แซ่บบ่
แซ่บ
ขนมจีนขนมจีนน้ำยากะทิ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ มาเด้อ
มาเด้อมาเด้ออาอามเอาสิเอา
อาจจะค่ำกัน
อ้ายอำได้บน
แซ่บ สุดยอด
ใกล้หลายเด้อสอนอามใกล้หลายอันนี้เป็นคนป่วย
อันนี้
จ้า ป่วยค่ะอยู่เงี้ยนแม่ก็ได้กินอยู่นี่ทุกวัน
ยืนกินปวดขา ปวดขาแล้วก็หาหมองนั่ง จ้ะอ่ะ หาหมองนั่ง บรรยากาศดีเนาะ ผุ่นกินอยู่ในป่าผุ่นก็มีพี่น้อง อันนี้เป็นวัดป่า วัดป่าเมื่อนี้มาปลูกป่าพี่น้อง เบิ้ลได้เด้อผู้ใดบ่อิ่มเบิ้ลได้เด้อ รอบสอง เอา
โอ้
พ่อพ่อใหญ่กำนันเอาละบ่
ครับ นี่แหละครับ
อ๋อ
ไอ้โอ้โตโตได้หัวตีน
อันนี้พิเศษได้นี่
พิเศษได้นี่
พ่อใหญ่กำนันเพิ่นพิเศษ
ถ้วยพิเศษ
คือพอพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว มันสิเบิด
อ่า ปาดลากำนัน
ครับ
เจ้าเป็นหยังคือจังเอาอัน
อันไหนครับ
แม่งอีหยังคือขึ้นอยู่ตรงหัว
นี่แหละธรรมชาติบ้านเฮา
โอ้โทษเด้อโทษเด้อกำนันโทษเด้อ
ครับ ครับ แม่งมาบ่ใหญ่
แม่งอีหยังพี่น้องแม่งผีเด่น
โอ้แม่งหามผี
แม่งหามผี
โบราณเพิ่นว่าผู้ใดผู้ใดจับผู้ใดสิมีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนแม่งอันนี้
สิถือเลขเด่นเนาะ
ครับสิถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอาสาธุ
บางแหน่ จ้ะถือ จ้ะสาธุ
เอาเพิ่นมาโปรดมาผายแล้ว
ปล่อยเพิ่นก่อนเนาะ
อืม
ปล่อยเพิ่นก่อน
อย่าไปใกล้ผู้อื่นเด้อ
ฮะ
เออนั่นละเออไป วันนี้ธรรมชาติคันธรรมชาติสมบูรณ์สิเกิดแมงอันนี้ครับโบราณเอิ้นแมงหามผีตัวใหญ่มันยึกยึกยึกจับอยู่
อืม
มีแมงย่างสิ้น หูจักบ่บูโบราณโอ้ยสมัยใหม่แมงยางซิว
หามคำว่าหามผีกับสมัยโบราณนี่เขาต้องหามเนาะยามมีคนตาย
ท่าทางลักษณะของมันมันคือคนมีเสือ โตยังไงมันสิเป็นทอนอยู่กลางแหละคือยังคนแบกคนหามนี่เขาเจ้าเลยเอิ้น
อืมอันนี้โตมันใหญ่เนาะ
ครับอันนี้เป็นลูกของมัน
อืม
เขาเจ้าเลยเอิ้นแมงหามผีเป็นซื่อคำคำเอิ้นซื่อเป็นแมงแห่งมงคล
เอารบกวนกำนันนั่น โดนแล้วเอาซิมมึงจะค้ำกันน่ะ
โอ้โห
น้ำยากะทิอ่ะซิมมึงกันน่ะแซ่บบ่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮากินแล้ว
ครับ เสียงเดี๋ยวซ่อมมันหน่อยไว้เนาะ
เออ นี่ของแท้นี่ เป็นได้
โอ ยถือปากอยู่เจ้าผู้เฒ่าบ่มักหวานปานใดวะ
เออ อ๋อมันอยากบานบ่
ครับอยากบอกหวานๆคือสิถือใจเล็กน้อยอยู่แซ่บบ่
เออ อันนี้มันแบบสากลต้องออก
เออ ครับกินเบิดๆแล้วก็ย่อถ้วยหู
จ้ะอ่ะประมาณนี้พี่น้อง
สมัยที่กี้เลือตอง
อ่ะเล็กหน่อยนักเรียนกับปลูกแล้วพอดีกำลังสิมาต่อ
แม่นบ่ เอามาลูกลาทดทดทดทำแต่ต่อแถวลูก นั่นไปต่อมาตั้งแต่ตอนนี้ เออเดี๋ยวนี้มันเสียของ เดี๋ยวนี้ใกล้น้ำนี่
เบิดไปหมอหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ยังอีกอยู่ เหรอ
หมูบ่ได้เอาตอน
อ๋ออาสนีเนี่ย
อ่ะบ่มักบักตีนไก่ ตีนไก่บ่มัก โอ้คาล่ำน้ำกินตอนอันนี้คาล่ำตอนกินน้ำ <laughs> ปวดขากินไก่บ่เนี่ย
ลองมึงสิดิ
<laughs> โอ้หอนนี่เลยเนาะ เป็นยังไงคะเหนื่อยไหมคะคุณครูคนสวย
ไม่ถึงกับเหนื่อยค่ะ
คุณครูติ่งคุณครูติ้ง
เอา ซ่อนเด้อลูกนะ ได้แล้ว
ลูกๆมื้อนี้เพิ่นบ่ได้กลับบ่กินข้าวเที่ยงเด้อเอาไว้เพิ่นได้หลายเด้อ นักเรียน
มาจะคนหมื่นนักเรียน
ค่ะ
สิบคนเหรอ
สองสิบสองมสองค่ะมาทั้งหมดมสอง
มสองมีสิบสองคน แบบมินิมินิเลยนะ
ไม่มาโรงเรียนค่ะเลยได้สิบสอง
จ้ะ นักเรียนมารวมกิจกรรมสิบสองคนพี่น้อง แต่ว่านักเรียนก็ซ้ำผู้ใหญ่เอาโลดเล็กน้อยมันผู้ใหญ่เนาะ
ดูดูบ่ได้ทั่วแหม่ จะเป็นหลายเนาะกลางของเจ้าเนี่ย ไปเบิ่งไว้
ทนความยั่วยวนบ่ไหวแมันบ่ ว่างหันว่าบ่กิน พิษท้องบานี้ยั่วมันยั่วเกินไปเนาะ
อันก็กินแต่ขาไก่ ตีนก็ว่าตีนเนี่ย
กินกินแต่ไก่บ่กินข้าวปุ้นเนาะ จังบ่ ต้องใส่สิเมื่อแล้วจ้ะ คันอยู่ได้ยินเสียงโลดดอกบ่ได้ยินเสียงแสดงว่าเมื่อแล้วจ้ะ
อันนายกก็มา
มาจ้ะ
เปิดงานเนาะ
เบิ้ลเท่าสองเลยค่ะ
โอ้ถ้วยที่สองถ้วยเบิ้ลพี่น้อง
แซ่บหลาย
แซ่บ
แบบพิเศษเลย
บ้านสะอาดมาจากคนเนาะคุณครูมิตร
แม่
นักเรียนมาจากคนจ้ะ
แม่หนึ่งเดียวครับ
มาแต่คุณครูบ่
ครับ มา มาสวย
มาสวยๆพร้อม เอาสิมึงกันนะขอบคุณ
ขอบคุณกันหน้าตาย
บ่ได้ว่าหั่น
เป็นตาแซ่บอยู่ครับ
ครับ
คันเบิ้งสีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่าคันซีมเบิ้งแล้วมันสิ
ที่เบิ่งแล้ว มันอาจจะไปทางเดียวกันกับสีสัน
กับสีสัน มันน่าจะไปทางเดียวกัน เป็นไงจ้ะ
ได้ไหมครับ
ขาไก่ก็ละลายในปาก
โอ้ขาไก่มันเปื่อย ละลายในปาก ปาดมองนี้ตอนซ่อนไป นี่ไหม
อย่างต้อนของคุณละลงลง
กินข้าวปลาได้โอ้โอ้แต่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  เกือบนั่งบ่ได้
จิตอาสาปลูกต้นไม้จ้ะ
จ้ะ
เอามาต้นนี้เนาะ
ไปหยังอันเบิ้ลคือจังเอาใส่ไว้ข้างล่างอันนึงแล้ว
ให้ตากินบ่เบิดเอาเด้อกันน่ะมัน
ไผบอบอจ้ะ
บ่ให้บ่
บอจ้ะบ่กิน โอ้ยนี่คือสิให้เพิ่น
ผู้นั่นล่ะ
บ่
เขาบอกว่าให้ผู้นั้น
โอ้อะ
อย่ากินต่อซ้อน
เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ
ไม่ต้องใส่ซ้อนดอก
อ่ะ กินเป็นบ่โอ้เพิ่นเพิ่นสนใจ อ่ะ อืมเราเฝ้าเต้นโดน
เขากินกลางไปเล่า
โอ้
เล่าก็เลยเป่า
แต่ก็ย้อนเราบ่ไปใส่เนาะ กินหอดหมาคุณละพี่น้อง เอาเนี่ยเดี๋ยวตัวหนึง เอาถ้วยเอาถ้วยนี่ไปให้เล่าในเมียงตัวนึง อืม
บ่ไหวดอกจ้ามันมึงอยู่ละต่อ
อืม อืม หมากระเสียบน้ำกัน อันนี้ก็มองได้สองแง่สองงามคือกัน
บ่มัน
<laughs> เนาะ
มันเพิ่งกินเขามา
เออ
มันจังมาท่านได้ถึง
คันแซบนี่มันคือเหลือบัดสิว่า อันนี้ตั้ง
มามากินก่อน
โอ้ยนี่จังสมอาจารย์เลย
อันนี้ก็แบ่งปันให้หมากินซื่อๆเด้อพี่น้องแซ่บอยู่ แซ่บอยู่
เอากูถือเลขนะ
เอา
สองใบว่าจะเกิดมาเขาก็ซื้อลอตเตอรี่นี่
ลอตเตอรี่ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อบ้านอื่นเขาเจ้าถือเบิดแล้วท่าสิดาถือสองเที่ยว
ใกล้มาหอดใกล้แล้วก็เต้นยอดมาซะ
ถือสองเที่ยวแล้วท่าสิดา บ้านนี้สิเป็นบรรณแพง จ้านี่บ้านข้างหน้านี่
แก่โจที่สองนะ
จ้า
ทั้งสองใหญ่
เอาที่หนึ่งกับน้ำกันเก้าสิบใบพุ่น
โอ้แม่ง
อืม
คือเก้าสิบคนผมก็ซื้อ
แมนกันซื้อผู้ละใบเก้าสิบคน
ก็ได้ล้านล้านสองคนหรอวะ
โอ้ถ้วยน่ะเพิ่นกินเกลี้ยงเกลี้ยงละ หมากระเสียบ แต่ว่าหมาบ่จำเป็นต้องเอาส่วนก็ได้ดอกว่า กินเกลี้ยงถ้วยคือกัน
ตอนนี้สวนมันเนาะ
อืมอ่ะ ถึงสิบ่ได้ซอยปลูกก็ให้กินน้ำคือเก่าละ อืม อ่ะประมาณนี้ละพี่น้อยเรียบร้อย ประมาณนี้พาชมบรรยากาศการปลูก การปลูกต้นไม้ประจำปี
หลานจะมาเฮ็ด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง
ผมเอาหมา
ปลูกทุกปีปลูกทุกปี
โตโตผูก
อันนี้ก็เป็นโครงการของตำบลคอนสวรรค์เฮาพี่น้องหาประมาณนี้จ้ะ
ไง
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วจ้า
เออนั่นล่ะบ่ค่อยสิสัง